ทิฐิกับใครก็ทิฐิได้นะลูก แต่อย่าทิฐิกับพ่อแม่ ผู้ให้ชีวิต และผู้ที่เลี้ยงมาจนเติบโต จำไว้นะ ชีวิตวันเนี้ย มีลูกมีผัวแล้วนะฮะ ทำไมชีวิตเราไม่ดีขึ้น ทำไมเกิดปัญหา แล้วย้อนมาบอกพ่อแม่อย่ามายุ่งกับชีวิตหนู ช่วยอะไรหนูไม่ได้ จะไปหาให้พ่อแม่มาช่วยให้ในชีวิตตัวเองได้ยังไง ในเมื่อตัวเองเลือกแบบนั้น ตัวเองสร้างขึ้นมาแบบนั้น ตัวเองก็ต้องเคลียร์ปัญหา แล้วก็เลือกทางที่ดีให้กับตัวเอง อย่าย้อนมาตอกย้ำพ่อแม่ให้เจ็บปวด เพราะตัวเองเลือกเอง คำว่าพ่อแม่เขามีหน้าที่เลี้ยงเรามาจนเติบโต ส่งเสียให้เรามีอนาคตนะ เรียนจบ พอชีวิตคู่ คำว่าผัวเธอเป็นคนเลือกเองนะ พอเลือกไปแล้ว โอเคแหละ ชีวิตอะ ความสุขอะ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ แต่ถ้าเจอแล้วก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเจอ ไม่ใช่พอเกิดปัญหานะ ย้อนหลังกลับมาดูถูกผู้ให้ชีวิต แบบนี้แหละ ชีวิตมันถึงได้ไม่เจริญ ชีวิตมันถึงได้อยู่แบบนั้นไง ถ้าไม่เปลี่ยนความคิดนะ อย่าลืมว่าทุกคนพอมีผัวมีคู่ก็ต้องมีลูกเช่นกัน เราก็ได้ชื่อว่าเป็นแม่คนนะ พอได้เป็นแม่คนแล้วยังไม่รู้จักสำนึกถึงคำสั่งสอนของแม่นะ พอได้เป็นแม่คนแล้วยังไม่รู้สึกความเจ็บปวดที่กว่าจะคลอดลูกมาคนหนึ่งมันทรมานขนาดไหนนะ ความรู้สึกของเราไม่สะท้อนกลับไปเลย คนเหล่านี้บอกเลยว่าไม่เจริญนะ เธอต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ตั้งแต่ยังไม่สาย ที่ผ่านมาผิด ในความรู้สึกที่คิดแบบนี้กับพ่อแม่ เปลี่ยนซะลูก คิดใหม่ ทำใหม่เพื่อชีวิตเราดีขึ้น เรารักลูกแค่ไหนตอนเล็กๆอ่ะ ถนอมลูกแค่ไหน พ่อแม่เราก็ถนอมเท่านั้นนะคะ เท่าที่เขาทำได้ จะมาโทษว่า อ๋อ พ่อจนแม่จนนะ ช่วยอะไรลูกไม่ได้ แต่ไอ้คนจนๆที่ก็ได้ชื่อว่าพ่อและแม่ของเธอนี่แหละ ที่เลี้ยงเธอมา จนเธอปีกกล้าขาแข็ง จนได้มีผัว จนได้ไปเจอปัญหาชีวิตนะ เอาตัวไม่รอด แถมมาดูถูกพ่อแม่ บอกเลยนะ คำนี้ย้ำไม่เจริญ เปลี่ยนแปลงซะ ใช้ความคิดใหม่ซะ อย่าสร้างบาปสะสมให้กับหัวใจตัวเอง เพราะตัวเองก็เลี้ยงลูกเล็กอยู่ ให้พินิจพิจารณา ว่าตัวเองอ่ะ หนูจะเลี้ยงลูกไม่เหมือนที่แม่เลี้ยงหนูหรอก หนูจะเลี้ยงลูกหนูให้ดี คอยดูสิ อันเนี้ยตรามาสแห่งการกระทำของพ่อแม่ที่เลี้ยงตัวเองมานะ กับตัวเองกำลังจะตั้งทิฐิเลี้ยงลูกตัวเองให้ดี บอกเลยว่าภาพที่เราทำนะ กับพ่อแม่เนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาลูกของเราลูกเอ้ยนะ แต่ภาพไหนเราทำไว้ลูกก็จะทำตามแบบนั้นแหละ อย่าลืม เพราะเราเกิดมาเป็นคนนะ มีพ่อแม่ มีปู่ย่าตายาย มีลุงป้าน้าอานะคะ พินิจพิจารณาตามควร เราเป็นเด็ก พอเรามีลูก เราก็ต้องสั่งสอนให้ลูกรู้จักคุณ รู้จักปู่ย่าตายาย เหมือนกับพ่อแม่สอนเรา เด็กสมัยนี้ไม่สนไม่แคร์นะ คำของพ่อแม่ไม่มีประโยชน์ไร้ค่า แต่เอาตัวไม่รอด สุดท้ายแล้วดูสภาพแต่ละคนนะ อันนี้ฝากถึงลูกๆหลานๆ ลูกๆรุ่นยุคเนี้ย แม่ยุคเราเนี่ยนะฮะ พินิจพิจารณา ลูกเก่งอ่ะ ยายจ๋าชอบ แม่ๆทุกคนชอบ ลูกเอาตัวรอด เราภาคภูมิใจนะฮะ ลูกเจริญรุ่งเรือง เป็นคนดี ศรีสังคม ยิ่งภาคภูมิใจนะคะ นั่นคือแค่นั้นแหละที่พ่อแม่หวัง จริงๆ แล้วจุดปัจจัยนะ อยู่เมืองไทยเนี่ย อย่าลืมว่าสวัสดิการนู่นนั่นไม่มี ยายจ๋าเนี่ยบอกเด็กๆเสมอ พ่อแม่ถึงจะชั่วจะดีนะ จำไว้ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีชีวิตเราในวันนี้ คำนี้ย้ำบอกเด็กๆเสมอ แต่ไม่รู้ว่าจะจุนเจือได้ขนาดไหนนะ กับชีวิตของเขา ถ้ายายจ๋าได้คุยกับเด็กๆคนไหน ยายจ๋าจะพูดคำนี้เสมอเลย ดูถูกใครดูถูกได้ อย่าได้มาดูถูกพ่อแม่ตัวเอง เพราะเหมือนกับเหยียบตัวเองจมดิน เพราะเลือดและเนื้อ ตัวเราเนี่ยนะ มาจากสองเท่าพ่อแม่ของเรา เราทดแทนไม่ได้ ก็อย่าได้ลบหลู่ดูถูก เขาจะชั่วจะดี เขาก็เลี้ยงเรามาจนโต เราล่ะ ตั้งแต่โตมาได้ย้อนกลับไปตอบแทนเขาบ้างหรือยังนะ ตอบแทนไม่ได้ ก็อย่าได้ทำร้าย อย่าได้ไปว่า อย่าได้ไปดูถูก ให้เขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะกรรมนั้นมันจะสะท้อนกลับมาหาตัวเองนะ ตัวเองอายุแก่ๆลงนะ เพราะชีวิตทุกวันเนี้ย พ่อแม่เนี่ยไม้ก้าวฟัง เดี๋ยวก็ไปหนีเธอแล้ว วันข้างหน้าเธอจะต้องสแตนบายอยู่ดูลูกเธอนะ แล้วการตอบแทนมารุ่น ขนาดเด็กรุ่นนี้ 2025 นะคะ ยังแรงขนาดนี้ ถ้าไปเจอ 2000 สัก 30 รุ่นลูกของเธอเนี่ย จะหวังอะไรได้นะ นั่นแหละมันจะสะท้อน นึกได้ก็เมื่อสายเนาะ เมื่อเขาไม่อยู่ในโลกนี้แล้วก็จะมานั่งพร่ำภาวนา คิดถึงคนบนฟ้า โชว์เหมือนพ่อพจน์ที่ดีในเฟซบุ๊ก เพราะเด็กๆทุกคนเล่นเฟซบุ๊กอยู่แล้วนะ การพร่ำภาวนาแบบนั้นน่ะไร้ค่านะ นั่นคือว่าตกกรรมอยู่ในอกนรกอยู่ในใจแล้ว มีเฟซบุ๊กนี่ก็เหมือนกันนะคะเพ้ออยู่นั่นนะเพ้อแต่ถึงผู้ชายเพ้อแต่ถึงผัว แม้กระทั่งชีวิตก็แลกได้เพราะความรัก รักมากให้อภัยนะแบบนั้นน่ะคิดดูนะบอกเลยว่าเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองไปหาเงินไปหาทองนะคะดูแลตัวเองรักตัวเองเนาะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจ เชื่อยายเถอะลูกๆทุกคนนะเด็กๆตอนนี้เข้ามาหาเยอะยายกำลังอยู่โอ้ลูก <laughs> โอ้ยกับสงครามแล้วอะไรเนี่ยข่าวนะปวดหัวก็เลยไม่คุยหลังบ้านวันนี้ขอย้ำอีกครั้งนะเด็กๆเอ้ย เชื่อยายฟังยายที่ผ่านมาผิดแล้ว แก้ไขนับจากวันนี้คิดใหม่ทำใหม่อย่าได้คิดร้ายนะคะไม่ดีกับผู้ให้บุพการีให้ชีวิตของเราเลยนะเพราะนั่นคือกรรมใหญ่หลวง เราไม่มีเขาเราก็ไม่มีชีวิตในวันนี้ นะเราทำอะไรให้เขาไม่ได้ก็ไม่ควรไปเหยียบย่ำดูถูกเขาและก็คิดไว้นะในวันข้างหน้าเราเกิดเป็นคนไทยลูกอยู่ในประเทศไทย นะคะคำสั่งสอนเนาะถ้าเขาแก่เฒ่าไปมีโอกาสหยิบยื่นช่วยเหลือก็ถือว่าโอเคนะตอนนี้เขายังแข็งแรงก็ปล่อยเข้าไปแต่ถ้าไม่มีโอกาสหรือช่วยไม่ได้ตัวเองก็นิ่งดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยนะคะอย่าทำร้ายอย่าใช้คำพูดไม่ดีเพราะเราแก่เฒ่าไปเขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนมันจะย้อนกลับมาหาเราเท่าทวีคูณเด็กๆเอ้ยนะยายจ๋าฝากถึงเด็กๆยุคเนี้ย เนาะ ยุคกำลัง จะสร้างครอบครัวหรือกำลังอกหักกำลังจะพังกำลังน้อยใจในชีวิตกับปัญหาที่เกิดแต่สุดท้ายแล้วพานคนอื่นไม่ได้หันไปผ่านพ่อแม่ตัวเองเนี่ยมันบาปนะลูกบาปถนัดสิ่งที่เจอณวันนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่เลยมันเป็นชีวิตของตัวเองที่เลือก นะ เจอแล้วไม่ว่าผิดหวัง หรือนะเราก็ต้องยอมรับและแก้ไขด้วยตัวเองคนเรานะไม่มีใครเดินในพรมแดงนะได้ตลอดไปชีวิตมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่อย่างนี้แหละล้มแล้วลุกลุกให้ไวให้นึกถึงคุณพ่อแม่ที่มีชีวิตคิดจะตุยตัวเองก็อย่าคิดเพราะกว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูเติบโตขึ้นมาก็หมดไปสักเท่าไหร่ยังไม่ได้ตอบแทนเลยอย่าให้เสียชาติเกิดนะ อย่าได้เสียชาติเกิดอย่าได้ตุยไปอย่างไร้ค่าเฉพาะแค่เรื่องผู้ชายนะตั้งสติได้สติก็ให้นึกถึงคุณตอบแทนนะทำเท่าที่เราทำได้ยิ่งคนไม่เคยทำเองเลยเนี่ยต้องพินิจพิจารณาคนไหนที่ทำดีเขาก็จะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเขาลองดูคนรอบข้างบ้างนะเด็กๆเอ้ย ว่าเขาทำยังไง